สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้าจี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
เมาสนันแอฟ ทักษอรคุยเด็กชมพู่แพทชี้เป้า
ครูไพบูลย์ประกาศชัดโทรเคลียร์หนุ่มกรรชัยยืนยันไม่ฟ้อง
ถ้าหากมงกุฎตกเป็นของฉันหนึ่งวันของเหล่า MUT สองพันยี่สิบเอ็ด
The Rescue ภารกิจช่วยทีมหมูป่าชน โรงสหรัฐ
Watched the story very closely as parents.
สุดสัปดาห์นี้
There was a very strong feeling that the children.
แฟนๆยังมีหวังโปรเจกต์ใหม่ลิซ่าหลังคุณแม่โพสต์ภาพคู่ครูสอนเต้นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาละครับตอนนี้ได้เวลามาดูข่าวบันเทิงกันแล้วนะครับก็อยู่กันเช่นเคยกับจีน่าและก็ผมญี่ปุ่นที่นี่ Inside News Tonight ครับ
ใช่แล้วนะคะ ทักทายคุณผู้ชมทุกๆช่องทางเลยนะคะ ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ วันนี้ข่าวบันเทิงของเราก็ยังคงอัดแน่นเช่นเคยนะคะ มีทั้งบันเทิงไทยแล้วก็บันเทิงต่างประเทศมาอัปเดตกันค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับแต่ข่าวแรกนะฮะมาดูเรื่องราวของสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเรานะฮะที่ล่าสุดมีการประกาศออกมาแล้วครับว่าจะมีพายุอีกถึงสองลูกเข้ามาในเมืองไทยนะครับส่วนพี่บุ๋มปนัดดาเองนะฮะก็มีการลงพื้นที่ที่จังหวัดอ่างทองด้วยแหละครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะครับมีพายุสองลูกเข้าไทยชื่อ Lion Rock และลูกที่สองครับชื่อคมปาซุเตือนภาคอีสานทุกจังหวัดเตรียมรับมือพายุในช่วงวันที่เจ็ดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ให้เฝ้าระวังใกล้ชิดอีก สามถึงสี่ วันด้วยกันครับด้านของคนบันเทิงที่ลงพื้นที่อย่างพี่บุ๋มปนัดดานะครับที่เข้าไปช่วยนำสิ่งของบริจาคไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองโดยมีการช่วยเหลือหลายครอบครัวที่บ้านถูกน้ำท่วมรวมไปถึงผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็คนชราให้ออกมาอยู่ในจุดที่ปลอดภัยครับแล้วก็ยังเผยคลิปให้ที่ให้เห็นระดับน้ำท่วมสูงมิดหลังคาบ้านเรือนเลยแล้วก็ยังบอกถึงสิ่งของที่นำไปช่วยเหลือว่ามีอะไรบ้างก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มนะครับถุงดำสุขากระดาษผ้าอนามัยรวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็นด้วย และถึงแม้สถานการณ์น้ำท่วมยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนิ่งเพราะว่าฝนยังตกอยู่นะครับแล้วก็จะเจอพายุอีกทำให้หลายคนยังไม่วางใจครับอย่างนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่คุณบีธีรพงศ์ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเล่าย้อนความหลังประสบการณ์บ้านถูกน้ำท่วมปี ห้าสี่ ทีมข่าวครับได้มีการติดต่อไปยังเจ้าตัวซึ่งเผยว่าเป็นภาพเก่าเมื่อตอนปี ห้าสี่ ตอนนั้นเนี่ยไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะน้ำก็มาเร็วมากท่วมสูงเลยหัวไปเลยและครั้งนี้นะครับตนเองติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลอดเพื่อให้ตั้งรับมือทันไม่อยากเจอแบบปี ห้าสี่ อีกครับ
อันนั้นเป็นรูปเป็นรูปเก่าครับตั้งแต่ปีห้าสี่ครับที่น้ำท่วมหนักๆทุกวันเนี้ยก็นั่งดูข่าวนั่งดูดูว่าน้ำเนี่ยมาถึงไหนแล้วก็เห็นว่ามันอาการค่อนข้างหนัก เลยทีเดียวใช่ไหมครับภาคภาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันค่อยๆคลืบคลานมาถึง
ค่ะ ค่ะ
เอ่ออยุธยาสระบุรีบุรีอะไรใกล้ขึ้นทุกทีแล้วก็เลยแบบนึกถึงปีห้าสี่ขึ้นมาเลยว่า มันจะมาถึงบ้านเราหรือเปล่าคือทางการเราก็คอยดูข่าวอย่างเงี้ยเหมือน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 ตอนนี้ปีห้าสี่แล้วแล้วเขาแล้วเขาก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวน้ำจะมาเดี๋ยวน้ำไม่มาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ก็ไม่แน่ใจว่าว่าควรจะเก็บอะไรบ้างก็แบบก็ทยอยเก็บของขึ้นข้างบน
ค่ะ
แล้วแล้วก็แล้วในที่สุดทางการก็บอกว่าน้ำจะมาสูงที่สุดหนึ่งเมตรแล้วแล้วพี่ก็ได้ได้เอากระสอบทรายแล้วก็สร้างกำแพงตรงประตูหน้าบ้านเพื่อที่จะกันน้ำ เอ่อ สร้างกำแพงสูงขึ้นมาหนึ่งเมตรเมตรนิดๆเมตรยี่สิบอะไรเงี้ยแล้วเอากระสอบทรายมาเสริม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ปรากฏว่าเวลาน้ำมาเนี่ยหน้าบ้านตรงที่เราสร้างกำแพงเมตรครึ่งเนี่ย น้ำมันมาสามเมตร
โอ้โฮ
ใช่หนักหนักมากบทเรียนก็คือว่าเวลามันมาเนี่ยอะไรก็เอาไม่อยู่ไม่รู้จะทำยังไงก็
ค่ะ
เอ่อ เท่าที่ทำได้ก็ขนของขึ้นไปข้างบนเท่าที่ทำได้แต่ว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
ยังยังคอยดูข่าวดูอะไรอยู่ว่าว่า เอ่อมันจะมาถึง เราเมื่อไหร่หรือว่าจะมาไหมอะไรเงี้ย
เละค่ะ
ก็คอยลุ้นอยู่ตลอดเวลา
โอเคค่ะพี่ผีขอบคุณมากๆนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ก็ยังคงหนักอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็มีรายงานออกมานะครับว่าถนนทางหลวงหลายสิบเส้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถสัญจรได้นะครับรวมไปถึงทางรถไฟด้วยรถไฟก็วิ่งไม่ได้เหมือนกันนะเฮ้ยผมเห็นข่าวบางบ้านเนี่ยพอน้ำท่วมมาใช่ไหมโอ้โหสารพัดสัตว์เข้ามาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะใช่ถูกต้อง
ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเงินตัวทองใช่ไหมแบบงูต่างๆนี่ก็ต้องระวังด้วยนะฮะ
อืม รวมถึงตะขาบด้วย อันนี้อันตรายแล้วก็มีพิษมากเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย แต่เมื่อวานก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่ากรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยฝนก็ตกแหละ แต่ว่าอาจจะตกน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ
อืมครับ
อ่ะ มาดูสองคู่สองอารมณ์กันบ้างนะคะ สำหรับคู่ของเจนนี่รัชนกนั่นเองใกล้จะได้เป็นคุณแม่แล้วนะคะ แต่ก็ไม่วายมีเรื่องดราม่าให้เธอต้องออกมาเคลียร์อยู่ตลอดตลอดเลย รวมถึงคู่ของคุณโตแล้วก็คุณไบรท์ด้วยล่ะค่ะ มีเรื่องต้องให้คุณแม่ป้ายแดงเจนนี่รัชนกได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ได้เครียดกันอีกแล้วค่ะ หลังออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรกไปนะคะ แล้วมีการโชว์ภาพอัลตราซาวด์อายุครรภ์เนี่ยได้ ห้า สัปดาห์ ท่ามกลางความยินดีของชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับค่ะ แต่ก็ไม่วายนะคะ เจอคอมเมนต์จับผิดบอกว่า เจ็ด วีคท้องออกเร็วมาก งานนี้นะคะ สาวเจนนี่เนี่ยเข้ามาตอบกลับว่าสวัสดีค่ะคุณ น้องเพิ่ง ห้า วีคเองค่ะไม่มีผลทำให้ท้องใหญ่นะคะ ที่เห็นคงเป็นไขมัน ดูจากสติกเกอร์คุณคงจะตั้งใจจับผิดและคิดไปตามประสาตัวเอง แนะนำนะคะ เมื่อวานมีการพาน้องไปหาหมอที่โรงพยา- โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ตรัง คุณหมอแจ้งว่าน้องเพิ่งได้ ห้า วีค และยังอยู่ในถุงตั้งครรภ์ตามคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ถ้ายังไง ถ้ายังไงต้องการที่จะไขข้อข้องใจลองโทรถามโรงพยาบาลได้เลยค่ะหรือตอนน้องได้ เก้า สัปดาห์จะมีการพาน้องเนี่ยไปฝากครรภ์อีกทีไปด้วยกันไหมคะ พร้อมกับงัดหลักฐานนะคะ เป็นคลิปวิดีโอภาพอัลตราซาวด์ลูกคนแรกเนี่ย ห้า สัปดาห์โชว์ให้ดูกันแบบชัดๆ และสาวเจนนี่นะคะ ยังได้แคปคอมเมนต์เนี่ยไปลงใน ไอ จี Story ส่วนตัว พร้อมข้อความว่าเมื่อวานไปหาหมอมาน้องเพิ่งได้ ห้า วีคนะทุกคน ตอนนี้มีคนปล่อยข่าวใส่ร้ายโจมตีต่างๆ เจ็ด วีคบ้าง สี่ เดือนบ้าง ห้า เดือนบ้าง อย่าไปเชื่อตามข่าวนะบางคนเนี่ยเข้ามาเพื่อตั้งใจใส่ร้ายโจมตี แต่ความจริงก็คือความจริง น้องยังอยู่ในถุงตั้งครรภ์จะไปฝากครรภ์อีกทีเนี่ยก็คือตอนน้อง เก้า วีคก็คือ สอง พฤศจิกายน ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะมากันที่อีกหนึ่งคู่นะคะ ทำเอาหลายคนนั้นลุ้นแล้วก็แสดงความยินดีกันมากมายค่ะเมื่อนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้มีการโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ลงบน ไอ จี คิดว่าผู้ประกาศข่าวไบร์ทพิชยทันกำลังตั้งครรภ์นะคะ ล่าสุดพี่โตแล้วก็คุณไบรท์เนี่ยออกมาเคลียร์ผ่านทางช่อง YouTube โตไบร์ท Channel ในชื่อตอนว่าแม่โอเคลียร์โตไบร์ทสรุปใครท้อง โดยในคลิปแม่โอนะคะ แม่หนุ่มโตก็ได้ถามลูกชายว่าลูกชายเนี่ยไปทำอะไรมาตอนนี้แม่เดินไปไหนมาไหนมีแต่คนถามนะคะ จนต้องห้อยป้ายชี้แจงว่าไบรท์น่ะสบายดีไม่ได้ท้องแต่พอมีคนถามกันเยอะเริ่มไม่มั่นใจค่ะ นึกว่ามีอะไรปิดบังแม่อยู่หรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยแม่ต้องรู้เป็นคนแรกนะคะ ซึ่งพี่ไบรท์เนี่ยก็ได้เผยว่าไบรท์ไปหาหมอมาค่ะ ก็คือเป็นต่อมน้ำลายอักเสบ พอหมอตรวจเสร็จแล้วเนี่ยหมอก็บอกว่าจะสั่งยาให้สำหรับคนตั้งครรภ์นะคะ คุณไบรท์กำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหมครับ คุณหมอพูดแบบมั่นใจมาก จนโตกับไบรท์นะคะหันมามองหน้ากัน แล้วก็ต้องรีบบอกกับทางคุณหมอว่ายังไม่ได้ท้อง ซึ่งมีหลายคนนะคิดแบบคุณแม่ เขารู้ว่าเป็นน้องของโต แต่เขาเห็นไบรท์ตอนเดินลูบท้องนะคะ เขาก็เลยคิดว่ามีน้อง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ไบรท์เนี่ยหิวข้าวค่ะฝ่ายชายชี้แจงว่าจริงๆเนี่ยน้องชายนะคะมีลูกก็คือว่าน้องชายพี่โตเนี่ยมีลูกตั้งครรภ์ได้สามเดือน แล้วก็แม่โอเนี่ยรีบบอกว่ารู้แล้วว่าน้องชายมีลูกแต่คิดว่าจะได้เบิ้ล สรุปว่าไม่ได้ท้องนะคะ ก็รอลุ้นว่าเมื่อไหร่จะได้เป็นพ่อโตแม่ไบรท์ แล้วก็ยังบอกอีกด้วยว่าจะให้รีบๆแต่งเราก็จะได้เบิ้ลค่ะ อ่าแฟนๆก็ดีใจเก้อเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องจะมาเนี่ยอะไรก็เอาไว้ไม่อยู่นะคุณผู้ชมรออีกแป๊บเดียวน้องมาแน่นอนว่าทั้งคู่ก็แข็งแรงนะคะส่วนคู่ของสาวเจนนี่แล้วก็หนุ่มยิวเนี่ยโอ้โหเจน่าอยากจะให้แบบมีหมอดูเก่งๆนะเอาชื่อวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยของสาวเจนนี่มาดูซะหน่อยนะว่าทำไมเธอเนี่ยถึงมีแต่เรื่องมีแต่ราวนี่ขนาดท้องอยู่ก็ยังต้องรีบออกมาเคลียร์อีกนะคะ
เออ อืม อ่า เออเออ <laughs> อืมเอ๊ะสำนักจีน่าสามารถดูได้ไหมฮะเรื่องนี้
โอ้ยยากไปยากไป
<laughs> ถนัดแต่พวกเรื่องตัวเลขใช่ไหมอะไรอย่างนี้
<laughs> อาจจะต้องแบบอาศัยหมอลักษณ์อะไรแบบนี้เปล่า
อืมอ่ะ
อื ม
ไม่เป็นไรนะครับมาดูกันต่อสำหรับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเมื่อวานมีการรายงานไปแล้วนะฮะมีข่าวลือออกมาว่าครูไพบูลย์เนี่ยจะฟ้องคุณหนุ่มกรรชัยนะครับจากเพจดังนั่นเองซึ่งล่าสุดนะครับมีการออกมาบอกจากครูไพบูลย์แล้วนะครับว่าจะไม่ฟ้องพี่หนุ่มกรรชัยนะครับมีการโทรคุยกันแล้วถึงสองรอบด้วยกันครับ
ค่ะ
เคลียร์ชัดข่าวลือครูไพบูลย์จ่อฟ้องพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยนะครับหลังจากเชิญเอมิราอดีตภรรยาเก่ามาร่วมพูดคุยในรายการถึงเรื่องราวชีวิตคู่ กรณีที่โดนอดีตสามีไปมีรักใหม่ครับ ด้านของครูไพบูลย์เนี่ยมองว่าเป็นการพูดพาดพิงตนแล้วก็ภรรยาคนปัจจุบันอย่างคุณกระต่ายพรรณนิภาจึงได้ฟ้องหมิ่นประมาท โดยวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมาครับคุณเอมิราได้ออกรายการอีกครั้งหนึ่งพี่หนุ่มได้พูดในรายการนะครับว่าจากกระแสข่าวว่าครูไพบูลย์จะฟ้องผมด้วยผมไม่ได้มีปัญหาแต่หากจะฟ้องก็เป็นสิทธิ์ของครูเพราะกฎหมายประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหาผมก็ไปรักษาสิทธิ์ขึ้นศาลด้วยสุดท้ายหากไม่ได้เป็นอย่างที่ครูกล่าวอ้างผมก็จะฟ้องกลับเช่นเดียวกัน วันนั้นนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจผมต่อสายไปหาครูไพบูลย์ได้พูดคุยกันแล้วก็สายหลุดไม่ได้ต้องการไปหมิ่นอะไรเลยหลังจากที่มีข่าวลือออกไป ล่าสุดนะครับครูไพบูลย์ได้มีการโพสต์ภาพเป็นประวัติการโทรเข้าโทรออกของตัวเองลงใน Facebook ส่วนตัวนะครับเพื่อเป็นการยืนยันเลยว่าได้มีการโทรพูดคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยแล้วถึงสองครั้งพร้อมข้อความบอกว่าผมคุยกับพี่หนุ่มกรรชัยคุยกันสองรอบแล้ววันนี้แล้วก็คุยกันมาตลอดไม่มีเหตุผลไหนเลยที่ผมจะฟ้องครับ อืมซึ่งทางเพจเมื่อวานนี้ที่เขามีการออกมาบอกว่ามีข่าวลือเกี่ยวกับการฟ้องร้องเนี่ยนะฮะก็ได้ลงโพสต์แล้วว่าอ่ะครูไพบูลย์เนี่ยไม่ฟ้องพี่หนุ่มกรรชัยแน่นอนนะเพราะว่าถ้าเกิดไปมีเรื่องกับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยน่าจะไม่ดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขาก็ว่ากันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ จริงนะคะ คือพี่มดดำเคยพูดออกในรายการดังรายการหนึ่งเนี่ยบอกว่าใครจะมีเรื่องกับใครก็ได้นะ แต่อย่ามีเรื่องกับพี่หนุ่มกรรชัยนะ
อืม
เพราะว่าพ่อเนี่ยเขาเอาจริงเอาจังมาก แล้วถ้าเกิดว่าแกไม่ผิดเนี่ยแกก็สู้เต็มที่อยู่แล้วนะคะ
อ่า ใช่นี่ก็บอกเลยไงว่าถ้าเกิดฟ้องมาไม่ผิดผมก็ฟ้องกลับนะใช่ไหมแบบตรงๆเลยอะไรอย่างนี้
อืม ถูกต้องนะคะ อ่ะ พักเรื่องราวที่มันเครียดๆกันมาดูเรื่องราวน่ายินดีกันบ้าง เอ๊ะ แต่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะเป็นข่าวลือหรือว่าจะเป็นเรื่องจริงนะคะ หลังจากที่มีคนเขาก็เมาส์กันมาตลอดแหละว่าตอนนี้แม่แอฟคนสวยนะคะ กำลังซุ่มคุยกับเด็กอยู่ค่ะ ชาวเน็ตแห่เดานะคะ ใครกันคือหนุ่มผู้โชคดีที่คุณแม่คนสวยแอบซุ่มคุยนะคะ เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตนั้นจับตามองค่ะ เมื่อเพจดังนะคะ ได้มีการแชร์ข้อความว่าตอนนี้ข่าวเริ่มกระพืออีกแล้วนะ แม่เลิกลากแล้ว ถ้าหนุ่มที่แม่คุยด้วยเป็นคนเดียวกันกับที่อีเมลบอกจริงๆจะดีใจมาก แม้ว่าผู้ชายใหม่แม่จะเด็กกว่า แต่โปรไฟล์เนี่ยเลิศปัง เป็นที่หมายปองของสาวๆ นี่ก็กรี๊ดมากเลยฮันแน่ หนูเห็นแม่เนี่ยตามไปคอมเมนต์เกือบทุกรูปเลยนะ แต่รอแม่พร้อมแล้วก็ออกมาพูดเองดีกว่า งานนี้นะคะ ชาวเน็ตก็เข้ามาเดากันยกใหญ่ค่ะ รู้ว่าคุณแม่คนที่พูดถึงเนี่ยเป็นคุณแม่คนสวยอย่างคุณแอฟ ทักษอร ชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันรัวๆนะคะ อาทิโอ้ย ถ้าเป็นคนที่ทุกคนคิดเนี่ย ฉันจะดีใจด้วย แต่สมควรได้รับสิ่งดีๆนะ แม่สมควรได้รับสิ่งดีๆ ผู้หญิงอารู้แต่ผู้ชายของแม่ใครอะ ใช่คนที่เคยออกรายการแม่ปะ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะมีมูลความจริงนะคะ เมื่อว่าคุณแม่ลูกสามอย่างพี่ชมพู่อารยายังแอบหลุดปากนะคะ แซวกลางรายการเลยค่ะ จนพี่แอฟเนี่ยตอบกลับว่าเข้าใจไหมโสดอยู่คนเดียวตรงนี้มันเครียด ด้านแม่ชมนะคะ ก็บอกว่าไม่เห็นจะต้องเครียดเลย เธอเนี่ยก็มีคนคุยอยู่ไม่ใช่หรอ ทำเอาแม่แอฟเนี่ยไม่ทันตั้งตัวนะคะ ก็ถึงก็ทำตัวไม่ถูกทำหน้าเลิกลัก ด้านพิธีกรร่วมอย่างพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ก็รีบถามย้ำคุณแอฟว่าเรื่องจริงหรือเปล่า ล่าสุดนะคะ สาวแพทณปภาค่ะ ก็ได้ออกมาเมาท์มอยเพื่อนสาวประเด็นซุ่มคุยกับเด็กนะคะ บอกว่าไปสืบมาแล้วแม่แอฟเนี่ยไปถ่ายหนังกับหนุ่มน้อย ที่ตอนนั้นเนี่ยมีเวิร์กช็อปกับหม่อมน้อยนะคะ ก็เลยทำให้ช่วงนี้ออกจากบ้านเช้า แล้วก็กลับดึกค่ะ ส่วนเด็กอาจจะเป็นน้องปีใหม่หรือเปล่าที่แม่แอฟนั้นเสียอาการเราดูออก ถ้าสมมติว่าไม่มีแม่ก็จะบอกว่าไม่มี แต่เนี่ยแม่ไม่ได้บอกด้วยไง อ่านสคริปต์ไม่ได้เลย แล้วแม่มาทางนี้ด้วยนะ แม่มาทางเด็กกว่า งานนี้นะคะ แม่แอฟเนี่ยก็ทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีพี่ปุ๊กโกะค่ะ ที่ออกมาเผยว่าแม่แอฟเนี่ย เป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นแม่แอฟจริงๆ ส่วนฝ่ายชายจะเป็นใครปุ๊กโกะขอเลือกอ่านอักษรย่อในคอมเมนต์ของเพจดังแทน ใครอยากรู้ว่าใบ้อะไรบ้างก็คงต้องตามไปส่องดูนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครจะพูดใครจะผิดนะคะ ใครจะถูกใครจะผิดก็คงต้องรอแม่ออกมาเฉลยเองค่ะ อืม ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงก็จะยินดีกับพี่แอฟมากๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยสวยแล้วก็โสดมากเลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วเขาบอกว่าสองหนุ่มเนี่ยก็คือเป็นอักษรย่อตอเต่ากับทอทหาร อ่า
ต่อเต่านี่คือชื่อเล่นหรือชื่อจริงจีน่าต้องบอกด้วยจะได้เดาถูก
ไม่รู้น้องก็ไม่รู้น้องก็ไปอ่านในคอมเมนต์มาเหมือนกันคือตอเต่าเนี่ยก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นคนที่คิดเอาไว้แต่ว่าคนนั้นเขามีแฟนแล้วส่วนทอทหารเนี่ยอุ้ยน้องไม่รู้เลยอ่ะมันยากไปอ่ะอาจจะต้องแบบไปสืบอีกรอบหนึ่งนะคะ
เออ <laughs> เออต้องไปไล่ตามคอมเมนต์ให้ตาลายนะคืนนี้ใช่ไหมจีน่า
อืมถูกต้อง
เออมาดูกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวที่โอ้โหผมว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยน่าจะใจหายนะครับเมื่อล่าสุดคุณเนมปราการนะครับที่เป็นนักร้องนำวงเกสโนวาเนี่ยพาน้องเรนไปเที่ยวพักผ่อนนะครับแล้วน้องเรนเกิดตกจากที่สูงไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยเลยครับ
<chuckles>
ก็เล่นเอาคุณพ่อเนมปราการหรือว่าคุณเนมเกสโนวาถึงกับใจหล่นวูบเลยนะครับเมื่อเห็นลูกสาวอย่างน้องเรนเซตกจากที่สูงราวสามเมตรเลยนะครับต่อหน้าต่อตาหลังจากที่พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนครับเจ้าตัวเผยว่าใจตกใจมากเลยนะฮะแล้วก็รีบพาลูกเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อเป็นการเอ็กซเรย์สมองปอดนะครับก็โชคดีไม่เป็นอะไรมีเพียงศีรษะที่บวมนิดหน่อยตอนนี้กลับมาวิ่งเล่นร่าเริงเป็นปกติแล้วนะฮะเจ้าตัวก็เลยขอแชร์เหตุการณ์ในครั้งนี้เอาไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ
สวัสดีค่ะพี่เน
สวัสดีครับปกติเวลาผมมาเที่ยวทะเลคือจะมาพักที่บ้าน
ค่ะ
บ้านพักตากอากาศอยู่ที่นี่ก็จะมาบ่อยช่วงโควิดก็คือไปกลับกรุงเทพแค่เนี้ยวันที่เกิดเหตุเหมือนลูกเขาจะแบบ
ค่ะ
hyper เป็นพิเศษคือเขาแบบ
อ่าสนุก
สนุกมากคือเขาอยู่ในช่วงวัยที่แบบเขา ลดผลหนึ่งอ่ะคือวิ่งได้แล้วกระโดดได้คือทางจากทะเลมันจะมีบันไดซึ่งบันไดตัวเนี้ย
ค่ะ
คือมันเป็นบันไดที่มันไม่มีที่กั้นนะลูกสาวกับพี่เลี้ยงเนี่ยก็พี่เลี้ยงก็เช็ดตัวล้างล้างตัวให้ลูกสาวแล้วพอเสร็จปุ๊บลูกสาวก็แบบ
ที่จับ ค่ะ
วิ่งขึ้นไปเลยวิ่งขึ้นเองเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็หันไปบอกว่าเออเลนลูกระวังแบบรอก่อนอะไรเงี้ยรอมันมีก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
พูดถึงไม่ทันขาดคำอ่ะประมาณหนึ่งวิหลังจากนั้นอ่ะผมเห็น step สุดท้ายที่เขาจะก้าวขึ้นอ่ะ
ค่ะ
เขาก้าวพลาดแล้วเขา เซ แล้วเขาก็
อืม
ขาเขาก็แล้วเขาก็เหมือนแบบ
พลิก เอียงตัวลงไปอ๋อ
สไลด์ลงลงไปเลยจากบันไดซึ่งความสูงนั้นจะประมาณเกือบสามเมตรใจถึงตะตุ่มเลยแล้วก็แบบผมก็
อืม
กรี๊ดคือคือเขาตกลงไปแบบเป็นในท่าหงายอ่ะแล้วเป็นเสียงดังปักอย่างเงี้ยก็เลยกลัวว่า จะมีอะไร เกี่ยวกับ หัวแตกไหมก็อุ้มเขาไปเขาก็ร้องจากเลย
ค่ะ
แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็เงียบซึมไปถามเขาตลอดว่าเป็นไงเจ็บไหมเขาบอกเขาเจ็บ
อืม
แต่นี้หยุดร้องไห้แล้วนะเขาบอกเขาเจ็บแล้วก็
ค่ะ
ระหว่างทางขับไปโรงพยาบาลก็ประมาณสามสิบนาทีก็เบื้องต้นก็คือไม่มีอะไร
อืม
ก็ เรียกได้ว่า ไม่มีอะไรเลยหลังจากนั้นดีกว่า <laughs> คือคือมันเป็นปาฏิหาริย์มากที่
ค่ะ
ที่เขาไม่เป็นอะไรเลยนอกจากแบบหัวโนนิดหน่อยภาพมันยังติดติดอยู่ในหัวเรานะแบบเราหลับตาทีไรเราก็มันเหมือนเห็นภาพที่เขาหล่นลงไปแล้วมันยังก็สะเทือนใจอยู่มันก็คงเป็น
อืม อ่า อืมอืม ค่ะ อืม
เป็นบทเรียนแล้วก็เป็นภาพติดติดตาไปไปตลอดชีวิต
เอามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของคุณนาทีโอสถานุเคราะห์นะครับมือกีตาร์วงเกสโนวานั่นเองก็เซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวอิงฟ้าดำรงชัยธรรมแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกเลยนะฮะนี่เป็นวิวทะเลทรายส่วนตัวนะครับรีสอร์ทหรูระดับห้าดาวกลางทะเลทรายนั่นเอง ด้านของเพื่อนร่วมวงอย่างคุณเนมนะครับร่วมแสดงความยินดีกับเพื่อนเจ้าตัวเผยว่าดีใจด้วยที่จะมาเป็นครอบครัวด้วยกันนอกจากนี้ครับยังชวนให้มีหลานไวๆได้ฟอร์มวงลูกขึ้นมาใหม่ครับ
ตอนนี้ทั้งวงก็ก็ไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเหลือแล้ว ขอกันหมดแล้วแต่ยังไม่ได้
อา
ยังไม่ได้เป็นแบบ official หมดแต่คือขออย่างเป็นทางการแล้วอะไรเงี้ยเราก็เห็นเพื่อนเรากับอยู่กับอ่าคุณอิงฟ้าแล้วก็น่ารักกันมานานแล้วคบกันมานานแล้วอะไรเงี้ยก็ดูเข้ากันมากๆอยู่แล้วลงตัวไลฟ์สไตล์ก็เหมือนกัน
อา ค่ะ อืม
ชวนให้รีบๆมีหลานมาเล่นกันแล้ว <laughs> รีบฟอร์มวงใหม่กับรุ่นลูกก็อยากแสดงความยินดีให้นาทีกับอิงฟ้ามากๆนะดีใจที่แบบอ่าจะได้มาเป็นครอบครัวด้วยกันไว้เจอกันที่งานแต่ง
อืม อืม ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่เนมบ๊ายบายค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าทางเราก็ดีใจด้วยนะครับแหมโอ้โหบรรยากาศคือโรแมนติกมากๆเลยนะฮะส่วนลูกคุณเนมน้องเรนเนี่ยก็โชคดีนะครับที่ปลอดภัยไม่เป็นอะไรนะโหถ้าเกิดเราเป็น
อืม ค่ะ
พ่อเป็นแม่แล้วเห็นลูกตกไปแบบนั้นโอ้โหคิดไม่ออกเลยนะว่าจะรู้สึกยังไงเนาะ
ใช่ ซึ่งคุณพ่อก็อย่างที่คุณพ่อบอกแหละว่าเป็นบทเรียนสำหรับคุณพ่อคุณแม่เลยที่อาจจะต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิดมากกว่านี้นะคะ
อืม
อ่ะ มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เปิดฉากการแข่งขันแล้วสำหรับเวที Miss Universe Thailand นะคะ คือต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเข้มข้นมากจริงๆ เพราะว่ามีสาวงามสวยหลายคนเลย แล้ววันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกับสกู๊ปนี้ ถ้ามงกุฎตกเป็นของฉันหนึ่งวันจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปถามสาวงามกันค่ะสามสิบ สาวงาม สามสิบ Passion นะคะ กับ หนึ่ง ความฝัน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ได้สาวงามที่เต็มเปี่ยมไปด้วย Power นะคะ The Power of Passion นั่นเองทั้ง สามสิบ คนไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะภารกิจที่อัดแน่นของ สามสิบ สาวงามนะคะ วันนี้เราเลยคว้าตัว หก สาวงามมาทดสอบความสามารถกันค่ะ
ถ้า pose ของแอนนะคะ simple เอาขาออก มือบนเอว แล้วก็ strong เพราะภูมิใจในหุ่นแอนมาก ๆ
นี้ค่ะ เพื่อโชว์ขายาวแล้วนี้ค่ะ เพราะว่าชอบโครงหน้าค่ะ <laughs>
ท่านี้นะคะเป็นท่าโพสที่ได้เรียนรู้มาจากคลาสพี่พรฟ้าเมื่อวันก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนช่วงท่อนล่างใหญ่ พี่พรฟ้าเขาก็เลยบอกว่าถ้าเราท่อนล่างใหญ่เนี่ยจะต้องกระดกปลายเท้าขึ้นนิดนึง แล้วก็ใช้มือในการวาดองศาให้เรามีลวดเอวขึ้นมากค่ะ
ท่าโพสนี้นะคะก็เป็นท่าพื้นฐานของนางงามนะคะหมิวก็อยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะคะ ให้รู้จักกับการเป็นนางงามในขั้นต้นค่ะ
ท่านี้เนี่ยลูกตาลรู้สึกว่ามันเป็นท่าที่แข็งแรงแล้วก็มั่นคงทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงค่ะ สิ่งที่ลูกตาลเชื่อมากที่สุดเลยก็คือตัวลูกตาลเองเนี่ยเป็นคนเป็นตัวแทนจากคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ลูกตาลก็เลยอยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะว่าอย่าไปกลัวที่จะทำสิ่งใหม่ๆค่ะอย่าไปกลัวที่จะลงมือทำอะไรก็ตามที่เราอยากจะทำค่ะเพราะอย่างลูกตาลเองก็ตอนแรกไม่คิดเลยค่ะว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่จุดๆนี้แล้วลูกตาลก็มายืนจุดๆนี้ได้เพราะความเชื่อมั่นในตัวเองล้วนๆเลยค่ะ
หมิวอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับ สาวๆทุกคนนะคะที่มีความฝันนะคะ อยากจะเป็น Miss Universe หรือว่าอยากจะเป็นนางงาม หรือว่าอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ในตามความฝันของตัวเอง จงลงมือทำค่ะ และทำสิ่งนั้นด้วยความตั้งใจ แล้วคุณก็จะได้สิ่งนั้นกลับมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งที่เราจะทำก็คือการเป็นกระบอกเสียงที่ดีที่สุดค่ะ จะรับฟังทุกความคิดเห็นที่ผู้คนส่งมา และบอกต่อออกไปให้ดังที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ เพราะนั่นแหละค่ะคือหน้าที่ของพวกเรา Miss Universe ค่ะ
แล้วเราก็จะเตรียมตัวสำหรับการตอบคำถาม การแต่งหน้า การทุกอย่างที่ practical สำหรับการเป็น Miss Universe Thailand แน่นอนค่ะ ใช้เวลาเพื่อ เพื่อ congratulate ตัวเองว่าทำได้ มากขนาดนี้ เตรียมตัวเอง การที่ดูสิ่งที่ต้องมี แล้วการที่แบบการที่มีความมั่นใจในตัวเองเยอะที่สุดนะคะ
แอนก็น่าจะชั่วโมงแรกแอนจะจ้องจ้องมง ขออนุญาตทำนั้นนะคะ แล้วก็อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงแอนก็จะเป็นเสียง ให้ทุกๆคนที่รู้สึกไม่ confident มาเรื่องประกวดเรื่องอะไรอะไรก็ได้ค่ะ ในตัวของตัว เขาเอง แล้วก็จะเป็นแรงผลักดันให้เขาค่ะ
สำหรับอุลี่ถ้าได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอุลี่ก็คงอยากจะ แสดงสปิริตแล้วก็แสดงพลังที่อุลี่มีอยู่ ซึ่งเป็นพลังที่บวกอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้แบบ เข้าใจนะคะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันก็แอบเคร่งเครียดนิดนึงเนาะก็อยากแบบสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนค่ะ เพราะว่าแค่เพียงแค่เรามีรอยยิ้มอะค่ะ มันก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ